สวัสดีครับ ผมทศพรวันเพ็ญชื่อเล่นชื่อปานนะฮะรู้จักกับการนวดเนี่ยมาจากคุณหมอไมเคิลซึ่งแนะนำได้ดีมาก
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าผู้ชายจะไม่ค่อยเข้าสู่วงการนี้
อืม
แล้วก็มันยาก
อืม
ในชีวิตประจำวันผมเห็นแต่ผู้หญิงนั่งอยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอ๊ะผู้ชายจะทำได้ไหม
ค่ะ
พอฟังไปฟังมาอ้าวผู้ชายก็สามารถทำงานนี้ได้ ตอนนี้ผมห้าสิบหกปีครับเป็นผู้ชาย
อืม
ถ้าอายุยิ่งน้อยยิ่งดีครับผู้ชายเนี่ยถ้าเข้ามาสู่วงการการนวดแล้ว
อืม
ตลาดแรงงานมันยังกว้างอยู่ครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศครับผมการเรียนการสอนที่นี่เข้มข้นแล้วก็คุณครูนี่เข้มงวดมากแล้วก็เพื่อนๆก็ดีฮะช่วยกันสอนท่านู้นท่านี้ไปเรื่อยๆเรียนจบออนแล้วรู้สึกมันยากมากตอนแรกนะครับก็ไม่มีความเข้าใจอะไรหรอกทำไปทำมาครูก็เคี่ยวเข็ญตลอดครับ
เพื่อน แล้วได้ข่าวว่าตัวเองก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อนแล้วพอมาเรียนนวดแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะจากวันแรกจนถึงวันนี้
ก็คือไหล่ทำงานมาเยอะเข่าเจ็บมากทั้งหลังอีกนะฮะพอมาเจออาจารย์เจอครูที่นี่ช่วยแก้อาการให้ในส่วนหนึ่งครับดีขึ้นเยอะเลยครับขอบพระคุณคุณหมอนะครับที่เปิดโอกาสแล้วก็ให้ความรู้กับบุคคลทั่วไปให้มีความรู้เรื่องการนวดมากยิ่งขึ้นนะครับครับผม